สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับรอกันมาจนเย็นเลยนะครับสำหรับคันนี้ Isuzu Mu X Active สองจุดสอง ใหม่คันนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะครับจัดแต่งสไตล์ RS เหมือนเคยตอนนี้จัดมาให้ดูแล้วนะครับสำหรับ Active เวอร์ชันแบบ RS ที่เป็นเวอร์ชันสองสำหรับผมนะครับสำหรับตัวเครื่อง สองจุดสอง ปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่คันนี้นะครับราคา Active สีขาวมุกก่อนตกแต่งอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทนะครับรวมค่าสีแล้วเรียบร้อย Active มีสองสีนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรมีสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวมุกถ้าสีบรอนซ์เงินจะอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้จัดตกแต่งเต็มทั้งระบบตอนแรกก็แต่งไม่เยอะหรอกครับลูกค้าคันนี้ค่อยๆเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปจนงบแต่งอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทเลยคันนี้ สำหรับคันนี้จัดตกแต่งอย่างแรกเลยที่ผมบอกว่าเป็นสไตล์ RS ก็คือชุดแต่งรอบคัน RS อยู่แล้วเดี๋ยวไปแนะนำกันไล่เรียงกันไปทีละอย่างนะครับสำหรับเดิมๆคันนี้ด้านหน้าจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับลูกค้าก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมด้วยเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะแสงสีขาวให้รับกับตัว ไฟด้านหน้าที่เป็นโคมโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daylight สีขาว สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดติดตั้งตามตำแหน่งเดิมให้เลยเรียบร้อยก็คือตรงตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้แล้วก็มีซ่อนอยู่ตรงที่กระจังหน้าสองจุดตรงนี้ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับ จะแต่งสวยๆไปเลยคันนี้พร้อมกับชุดแต่ง part รอบคันที่เป็น part ของตัว RS เป็นงานเทียบนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาเพจแก้มข้าง แล้วก็ในส่วนของตัวพวกชายบันไดด้านข้างตรงนี้นะครับ สำหรับตัวล้อแม็กเดิมของรุ่น Active นะครับเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นไซส์ ยี่สิบ นิ้วให้เหมือนกับตัว RS นะครับก็เป็นล้อแม็กก้าน Y สีดำเงาแบบนี้สวยๆตัวนี้เป็นงาน JP Racing นะครับแล้วก็ในส่วนของยางเป็นยางสไตล์ เอ ที นะครับเป็นของ Kinto Kaiju เนาะ ไซส์ซีรีส์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับยาง แบรนด์ไทยครับ เงียบๆเทคโนโลยีญี่ปุ่นการรับประกันแน่นๆนะครับสำหรับตัวนี้ ใส่ไปแล้วเข้าทรงสวยๆแบบนี้เลย เน้นทรงดำเงานะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กคิ้วซุ้มล้อเพจแก้มข้าง แล้วก็ตัวกระจกไฟเลี้ยวพับไฟฟ้าปรับเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ก็เบิกพับไฟฟ้าด้วยเรียบร้อยเซ็ตเบ้ามือจับฝาถังน้ำมันติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยเพื่อให้ตัดเซตตัดโซนกันนะครับ Active มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวคิ้ว ข้างใต้กระจกตรงนี้เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับก็ตัดรับทรงกันไปเลย ในส่วนของหลังคาด้านบนนะครับ หลังคาด้านบนลูกค้าเลือกอุดเสาอากาศเดิมแล้วก็ย้ายเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามแท้ใช้งานได้เลยครับรับสัญญาณ ตัววิทยุได้หลังคาดำด้านบนทำสีเลยนะครับจบๆเลยทีเดียวก็เลือกเป็นงานทำสีสวยๆดำเงาๆแบบนี้ ด้านท้ายในส่วนของตัวตัดรับกับตัวคิ้วซุ้มล้อที่เป็นของชุดแต่งก็จะมีตัวสเกิร์ตข้างซ้ายขวาติดตั้งมาด้วยพร้อมกับตัว ครอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ ในส่วนของชุดแต่ง งานเทียบ RS ของเราตัวนี้ แล้วก็มีตัวครอบ diffuser ด้านหลัง diffuser อ่า diffuser ด้านหลังก็จะเป็นสีดำด้านนะสำหรับตัว Active เราก็ใส่ตัวครอบที่เป็นสี บรอนซ์เทาๆแบบนี้เข้าไป เซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งเพิ่ม สี่ จุดนะครับ ก็ตามตำแหน่ง mark เดิมเลย ติดตั้งให้พร้อมใช้งาน พร้อมกับตัวนี้อ่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งตัวฝาท้ายเพิ่มเติมนะครับคันนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับตัว kick sensor เตะเปิดไว้ด้วย นี่ เตะเปิดสวยๆแบบนี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทานนะ เพราะว่าตัวนี้ฝาท้าย ของตัว มิวเอ็กซ์ ทุกรุ่นเนี่ยมันเป็น composite อยู่แล้วเบาทำให้โช้คฝาท้ายเนี่ยผ่อนแรงเขาเรียกว่าผ่อนภาระไปได้เยอะ ยืดอายุการใช้งานได้อีกนานนะครับ ตัวนี้ปิดเปิดได้มีสวิตช์ปิดเปิด หรือว่าจะเป็นเตะปิดก็ได้นะครับ สะดวกใช้งานง่ายๆ กล้องถอยหลังมีมาอยู่แล้ว จอถอยหลัง จอมีมาอยู่แล้วนะครับ ใส่ไซส์ขนาด แปด นิ้ว ใหญ่ๆ สวยๆ part ภายนอกสวยๆ แบบนี้เลยสำหรับรุ่น Active นะ ตัวนี้เป็นรุ่น Active นะครับ ตกแต่งรวมๆคันนี้ประมาณแสนนิดๆนะครับ ออกมาทรงแบบนี้เลยล้อแม็กยางชุดแต่งรอบคันหลังคาดำอุดเสาอากาศย้ายเป็นครีบฉลามเรียบร้อยแล้วเรามาดูงานภายในกันบ้าง การหุ้มเบาะแล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างก็จะเป็นสีดำเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ สีดำตัวแผงประตูด้านข้างก็เดินด้ายสีเขียว lime green แบบนี้ เน้นตัดโทนดำเลย แล้วก็เบาะนั่งก็เป็น หนัง Nappa เหมือนกันเดินด้ายสีเทา แล้วก็ตัดด้วยสีเขียว lime green นะครับ ในส่วนของตัวงานก็จะมีปักหัวหมอนเป็นโลโก้ RS ด้วย แล้วก็ตัวแผง บุที่เป็นลายเดียวกับตัวท็อปก็คือจะมีเจาะรูระบายอากาศไว้นะครับ เก็บงานเนียนทุกจุดนะครับ รับประกัน พรมเข้ารูปติดตั้งเป็นสีดำด้ายสีดำนะครับ ก็เน้นโซนโทนดำไปเลย อีกหนึ่งจุดที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือตัว push start พร้อมกุญแจ keyless แบบนี้เลย สามารถสตาร์ทรถจากรีโมทตรงนี้ก็ได้ เปิดฝาท้ายจากรีโมทก็ได้นะครับ สั่งงานใช้งานง่าย ๆ แล้วก็ปุ่ม push start ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายแบบ ตัวของศูนย์เลย ติดตั้ง push start ไปแล้วก็จะเพิ่มตัวระบบ ความปลอดภัยไปด้วยนะครับ ก็คือตัวระบบกันขโมย ตัวรถเดิมๆเป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขนาดแปดอ่าเกียร์ออโต้แปด speed อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold จอ Infotainment ขนาด แปด นิ้วพร้อมกับกล้องถอยรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ภายในสวยๆ แบบนี้มาพร้อมกับจอเดิมนะครับ พร้อมกล้องถอยจอ Infotainment ขนาด แปด นิ้วรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะ ใช้งานสะดวกมากๆ ใครมี YouTube Premium อยู่แล้วก็ฟังเป็น YouTube Music ได้เลย ไม่มีโฆษณาคั่น ลื่นๆ ไหลๆ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมือนกับตัวท็อปที่เป็นจอ เก้า นิ้วเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ไซส์เล็กกว่านิดนึง ก็เป็นแค่ไซส์ แปด นิ้วเท่านั้นเอง ระบบอื่นๆ ภายในแอร์เป็นแอร์หลุมอยู่ที่เพดานมีครบทุกจุดนะครับ ใช้งานสะดวกรวดเร็ว แอร์แบบมือบิดหมุนธรรมดานะครับ ไม่ซับซ้อน การใช้งานง่ายๆ ระบบช่วงล่างเป็นระบบเดียวกันทั้งคันนะอ่าเป็นระบบเดียวกับตัวท็อปทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ระบบตัวโช้คอัพทุกอย่างเหมือนกันเลย เครื่องยนต์ใหม่ แปด speed ส องพันสอง แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร คันนี้จัดจบๆ รับประกันว่าชอบสไตล์นี้ทักมาได้เลย พร้อมแต่งพร้อมส่งมอบ รถเริ่มทยอยมา ตอนนี้รถ Isuzu Mu X เราเป็นปีผลิต สองพันยี่สิบห้า แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าชอบแบบนี้โทรหาอิดได้เลย ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิดรอรับสายอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้อิดด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์อ่าคอนเทนต์แบบนี้มีมาให้ดูทุกอาทิตย์นะครับ ยังไงก็คอยติดตามอิดด้วยนะครับผม สวัสดีครับ